ไปเบิ่งท่านนั้นของสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นก็ได้พัฒนาศักยภาพสหกรณ์นอกภาคเกษตรสู่ความเข้มแข็งนะครับท่านนั้นของนายราชศักดิ์ตระสินนะครับสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ท่านนั้นของนางสาวพยอมผ้าพ่านนะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งและเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ครับดำเนินการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพสหกรณ์นอกภาคการเกษตรสู่ความเข้มแข็งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสหกรณ์เคหสถานมั่นคงบริการ หมอกวนสุรินทร์นะครับจำกัดชุมชนหมอกวนตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ เพื่อให้สหกรณ์สามารถจัดทำบัญชีและการงบการเงินได้ถูกต้องตามมาตรฐานบัญชีสหกรณ์และก็สามารถนำข้อมูลบัญชีไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการสหกรณ์โดยกลุ่มเป้าหมายครับประกอบด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์เคหสถานมั่นคงบริการหมอกวนสุรินทร์จำกัดและผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนสิบห้าคนเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้จัดทำบัญชีของสหกรณ์นอกภาคการเกษตรให้สามารถจัดทำบัญชีและงบการเงินได้และก็เพื่อให้สหกรณ์นอกภาคการเกษตรสามารถจัดทำบัญชีและงบการเงินให้เห็นให้เป็นปัจจุบันนะครับและกับปิดบัญชีได้ตามกฎหมายกำหนดโดยกำหนดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกับสหกรณ์เคหสถานมั่นคงบริการหมอกวนสุรินทร์จำกัดเพื่อจัดทำแผนปิดบัญชีสหกรณ์และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการจัดทำบัญชีร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ครับ